เฮ้ยโยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเรา Need for Speed Heat วันนี้เราจะพาทุกท่านไปฟาร์มเงิน ฟาร์มในจุดที่ฟาร์มง่ายที่สุดนะครับ ตอนนี้ของผมที่ผมจะพาไปฟาร์มก็คือจุดที่กระโดดสะพาน จุดไหนของแผนที่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ จุดฟาร์มเงินที่เราจะพาทุกท่านไปฟาร์มก็คือจุดที่อยู่ทางด้านขวาล่างนะครับ ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะย้ายรถไป ใกล้ๆก่อน ตรงนี้ครับผม จุดทางด้านขวาล่างนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้นะ นี่จะมีจุดจ้ำอยู่จุดหนึ่งนะครับ ให้เรามาตรงนี้เลย จะเห็นได้ว่าจะมีทางขึ้นนะครับ ตรงท่อด้านขวาตรงนี้ นะครับ ให้เราเลี้ยวขวาขึ้นไปบนท่อเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นจุดที่เราจะใช้สำหรับในการฟาร์มคือจุดจ้ำตรงนี้นะครับ ให้เรากระโดด แล้วเบี่ยงมาทางด้านซ้ายนะครับ ให้รถของเราเนี่ยลงตรงที่เกาะนะครับ ให้รถของเราลงตรงเกาะนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ให้กระโดดขึ้นออกแล้วก็เบี่ยงออกซ้ายหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ให้เพื่อนๆถอยรถมาด้านหลังก่อนนะครับ ถ้ารถใครที่แบบว่าไม่แรงนะ ให้ถอยมาด้านหลัง เมื่อกี้ของผมโดดได้ประมาณ2ดาว 2 ดาวตกอยู่ 5,079 แบบนี้ ถอยมาก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ ให้เบี่ยงมาทางด้านซ้ายนะครับ 5,079 สำหรับเพื่อนๆที่อยากฟาร์มเงินได้เร็วๆนะครับ ตรงนี้โดดเลย 10 รอบได้อยู่ 50,000 ละนะครับ 20 รอบก็แสนนะครับ ไม่ต้องไปแข่งที่สนาม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่าเริ่มเบื่อ นะครับ เบื่อการฟาร์มตรงนี้ละ เราก็ไปเล่นแข่งกับเพื่อนๆก็ได้ หรือว่าแข่งกับบอทก็ได้ในสนาม เป็นหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ที่สำหรับฟาร์มเงินกัน เพื่อนๆหลายคนก็พอรู้มาบ้างแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ จุดนี้เป็นจุดที่แนะนำเหมือนกันนะครับ ที่เราจะฟาร์มเงินนะครับ หาเงินแบบง่ายๆเลย ตรงนี้นะครับ เป็นจุดจัมป์กระโดด นะครับ มันจะ reset ให้เรานะครับ กระโดดลงไปปุ๊บมันก็จะ reset แต่ถ้าเกิดเรา กระโดดไปตรงที่สะพานเลย มันจะไม่ reset ให้นะเพื่อนๆ แบบนี้ผมทำให้ดู แบบนี้นะครับ มันจะไม่ reset ให้ มันจะเสียเวลาให้เพื่อนๆที่แบบว่าเพื่อนๆต้องกลับไปขึ้นใหม่อีกครั้งนึง นะ ตรงนี้ให้เรา กระโดดลงไปที่เกาะเลยนะ เนี่ยถ้า3ดาวอยู่ที่ 6,773 นะครับ 6,773 แต่ว่าเมื่อกี้ผมกระโดดผมกดในตัดไปด้วย นะครับ มันก็เลยได้เยอะ นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในจุดนี้นะครับ ก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะครับ ขวาล่างนะ ขวาล่าง ตรงนี้นะครับ จุดจำตรงนี้นะครับ ขวาล่าง ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน เพื่อจะได้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
Sabe que ela vem da base, vem do vale, deixa de se vem.